อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมาโชว์ปากสักชาม
กับข้าวเด่นเย็นนี้
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ เข้าใจทุกปัญหาของสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นซูเปอร์วาเลนไทน์และรายการกับข้าวเย็นนี้ค่ะ แล้ววันนี้นุ่นก็ไม่ได้มาคนเดียว นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ นุ่นมากับพี่รักค่ะ แม่ครัววันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้พี่รักมีเมนูอะไรมานำเสนอคะ
วันนี้มียำปลาทูค่ะ
ยำปลาทูกินแล้วอ้วนไหมคะ
กินแล้วไม่อ้วนค่ะ
ไม่อ้วน แล้วปลาทูที่นี่มีตัวเล็กตัวใหญ่อะไรยังไง
มีตัวใหญ่ค่ะ สดดีค่ะ
สดด้วยนี่ปลาทูของโคราชสดนะคะท่านผู้ชมนี่ไม่ใช่ปลาทูแม่กลองแต่เป็นปลาทูโคราช
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนุ่นจะรบกวนให้พี่รักนะคะ ช่วยพานุ่นจ่ายตลาดไปเดินซื้อหาวัตถุดิบที่เราจะมาทำอาหารกันในวันนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
พี่รักคะเมนูนี้เราจะไปตามหาวัตถุดิบของเมนู
ยำปลาทูค่ะ
ยำปลาทูค่ะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นพระเอกเด็ดของเมนูนี้คือปลาทู
ปลาทู
เราไปตามหาปลาทูกันดีกว่าค่ะท่านผู้ชมคะไปค่ะ
ได้เลยค่ะ
ต้องเลือกตัวเล็กตัวใหญ่อะไรยังไงประมาณไหน
เอาตัวใหญ่เลย เพราะว่าเนื้อเยอะ <chuckles>
เอาตัวใหญ่ๆ อ๋อตัวใหญ่เนื้อจะเยอะนี่จ้า
ขายไงคะ 45เอา2ตัวค่ะ
เราต้องเลือกยังไง ต้องเลือกไหม
เอาสดดูอย่างนี้ค่ะ เอาสดๆค่ะ
โอ้นี่สด อุ้ยตัวใหญ่มาก
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
ตัวใหญ่มากเลยค่ะแม่ค้าค่ะ
ปลาเราทำใหม่ๆนะคะ
โอ้
ใหม่ทุกวัน
ปลาใหม่ทุกวัน
ใหม่ทุกวัน ขายดีค่ะร้านนี้
เราขายหมดทุกวัน
90ค่ะ
90 บาทจ้า ได้แล้วปลาทู
ค่าทอนตัง10 บาท
ขอบคุณค่ะ
โอเคไปจ้า นี่ปลาทูตัวใหญ่มาก
ค่ะ
เราสามารถใส่ได้ทีเดียวเลยค่ะ พวกนี้นะคะ ใส่รวมพร้อมกันได้เลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็มะม่วง
ม่วง
จ้ะ
ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้ ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงสำคัญของรายการกับข้าวเย็นนี้นะคะกับอีกหนึ่งช่วงนะคะตอนนี้พี่นุชแล้วก็พี่รักจะนำเสนอเมนูอะไรคะ
เป็นยำปลาทูค่ะ
เป็นยำปลาทูวัตถุดิบวันนี้มี
ค่ะ จะมีปลาทูนึ่งนะคะแต่ว่า
ปลาทูนึ่งแกะแล้ว
เราต้องนำไปทอดก่อนนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะว่าจะไม่ให้มันคาวค่ะ
ค่ะ
เราเอาเลือกปลาตัวที่ว่าใหญ่หน่อย มันจะได้เนื้อ
อ๋อใช่ๆอืม
แล้วเราเอาไปทอด ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีตะไคร้ซอยพริกซอย
แล้วก็ ตะไคร้ซอยพริกซอย
หอมซอยแล้วก็มะม่วงสับ
หอมซอยอันนี้ มะม่วง มะม่วงสับค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมะนาวน้ำปลาชูรสนิดหน่อย
โอเคนั้นเตรียมลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่
ขั้นแรกเราจะใส่
ค่ะ เราเอาปลาทูลงไปก่อนนะคะ
จ้า
หมดไปกันแล้วกัน
อาใส่ไปหมดเลย
จ้า เสร็จแล้วเราตามด้วย
พริก
ตะไคร้พริกได้เลยค่ะ
จ้ะนี่ ใส่ลงไป เครื่องสมุนไพรล้วนๆเลย
จ้ะ
ช่วงนี้เราต้อง
เสร็จแล้วก็หอมแขก
กินสมุนไพร หอมแขก
เราสามารถใส่ได้ทีเดียวเลยค่ะ พวกนี้นะคะ ใส่รวมพร้อมกันได้เลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็มะม่วง
มะม่วง
จ้ะ จ้ะ
นี่ ชอบเยอะใส่เยอะ
จ้ะ
จะได้รสจัดๆใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วเราใส่ผงชูรสนิดนึงนะคะชูรสนิดนึง
นี่ปรุง ค่ะปรุงด้วยผงชูรส
ค่ะ แล้วก็เราจะมีตัวช่วยนิดนึงก็คือน้ำมะนาวที่เราคั้นมาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะน้ำมะนาวสด
เพิ่มความเปรี้ยวนิดนึง เพราะว่ามะม่วง ตอนนี้มันจะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่
อ๋อ
ค่ะ เราใช้ตัวช่วยสามารถใช้มะนาวได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำปลานะคะ
น้ำปลา จ้ะ
จ้ะ เสร็จแล้วเราคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ
จ้ะนี่มันต้องอย่างงี้
จ้ะ แต่ว่าเราไม่ต้องไปขยำแรงมากนะคะปลามันจะเละหมด
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวปลาทูเละนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม นี่นี่เดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านไม่เห็นนี่อะ
จ้ะ มันใหญ่เราก็บี้นิดนึง แต่ว่าเราอย่าไปขยำแรงมาก
ค่ะ
มันปลามันเละ
อืม ค่ะคลุกเคล้าให้ทั่วกัน
ค่ะ เสร็จแล้วเราชิมนิดนึง
อืม อาโอเค เป็นไงคะ
ก็จะได้เค็มนิดนึงเปรี้ยวนิดนึงนะคะกำลังพอดี
อ๋อ
แล้วสุดท้ายเลยนะคะ เราจะลง ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อย
อ่า ค่ะ อ๋ออันนี้คือใส่ทีหลังเลย
ใช่ค่ะ ใส่ทีหลังเลยค่ะ
เยี่ยม
แล้วก็คนอีกทีหนึ่งนะคะ จ้ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ทานเสร็จเรียบร้อย คุณแม่
เราจัดใส่จานเลยค่ะ
นั่นแหละ
ใช้มือเลยค่ะ
นี่ขออนุญาตใช้มือนะคะมันต้องมือค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่
เยอะไปไหมพอแล้ว
นี่
เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะกับเมนูที่ชื่อว่า
ยำปลาทูค่ะ
ยำปลาทูค่ะนี่เป็นไงคะหน้าตาสีสันสวยงามและก็น่าชิมน่าชมมากนะคะเดี๋ยวยังไงนุ่นขออนุญาตเป็นผู้ชิมให้ละกันนะคะ รสชาติ เปรี้ยวเค็ม อร่อยค่ะแซ่บ เมนูนี้ถือว่าแซ่บมากค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ ค่ะท่านผู้ชมค่ะถึงช่วงสุดท้ายของรายการกับข้าวเย็นนี้แล้วนะคะเราทั้ง3คนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะคะแล้วก็คอยติดตามชมกันด้วยนะคะว่ากับข้าวเย็นนี้ต่อไปเราจะไปทำที่ไหนเราจะไปจ่ายตลาดอะไรยังไงตรงไหนและยังไง
บริษัท Taste of the World จำกัด
ขอฝากติดตามชมด้วยนะคะวันนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
กับข้าวเด่นเย็นนี้
ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้
ข้าวเด่นเย็นนี้